วันนี้เราส่งเพื่อไปครั้งสุดท้ายแล้วครับแล้วรับหน้าที่หนึ่งปาวัติด้วยมันยังไงบ้างก็รู้สึกเตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็ผ่านเวลามาหลายวันแล้วล่ะพี่เชื่อว่าทั้งครอบครัวแล้วก็ทุกๆคนนะครับก็คงจะเริ่มที่จะทำใจได้แล้ว นะครับแม้แต่ตัวพี่หนุ่มเองนะครับก็รู้สึกผ่อนคลายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออพี่เมฆทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับก็พอมีข่าวออกไปว่าทุกคนก็จะช่วยผลักด,ดันนะฮะลูกพี่เมฆนะครับแล้วก็ทุกคนที่รักพี่เมฆจะเป็นเพื่อนต่างวงการวงการนู้นวงการนี้บอกว่าจะช่วยดูแลเราก็ดีใจดีใจกับครอบครัวเขา ส่วนของเราก็ไม่ต้องพูดอยู่แล้วล่ะมันก็ดูแลกันไปอยู่แล้วเราก็เหมือนครอบครัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่มาส่งเป็นครั้งสุดท้ายก็พูดกันเองในครอบครัวแหละว่าออหลังจากพรุ่งนี้ไปที่บ้านก็คงจะเงียบเหงาเล็กน้อยนะเพราะว่าจะเป็นปกติที่งานศพที่เกิดขึ้นกับทุกๆบ้านนะปกคนคนหนึ่งไม่อยู่แล้ววันพอจบงานเนี่ยจะเหงาแล้วแต่ก็โชคดีว่าที่บ้านพี่เม้งเนี่ยก็ยังมี พี่น้องเยอะคือหมายถึงว่าเอ๋เขาก็มีลูกสามคนนะมันก็จะมีเสียงวุ้งยิ่งวุ้งยิ่งไม่เหงาหรอกแล้วก็น้องสาวพี่เมฆก็คนหนึ่งก็ยังอยู่นะคนที่ดูแลพี่เมฆตลอดน้องนา,าก็ยังอยู่อยู่กรุงเทพตลอดไม่ใช่ว่าพี่เมฆเสียแล้วเขาจะกลับเขาก็ยังอยู่ที่นี่เพราะเขาไม่มีครอบครัวเขาก็จะอยู่กับเจ๊เอ๋แล้วก็ดูแลกันไปก็ดีครับดีก็เป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะถ้ามองในแง่บวกเอก็จะเหนื่อยน้อยลง เพราะว่าคนป่วยไม่อยู่แล้วเพราะทุกวันเนี่ยเขาต้องคนิบัติดูแลแล้วก็ต้องทําหน้าที่แม่ด้วยทํางานด้วยรับส่งลูกด้วยนะดูแลคนป่วยด้วยตอนนี้พอคนป่วยไม่อยู่ก็ก็ภาระหนักๆอย่างหนึ่งก็หายไปอันนี้ก็เหลือแต่ทํางานกับดูแลลูกๆให้ดีก็ให้กําลังใจเขาให้กําลังใจตลอดวันนั้นก็ไปให้กําลังใจที่บ้านบอกว่าเป็นกำลังใจให้เราต้อง ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแล้วตอนนี้ <c oughs> เป็นผู้นําทางความคิดที่ผ่านมาจะแบบว่าเป็นผู้นําแบบทํางานทําอะไรอย่างเงี้ยนะซ้อมมาสี่ห้าปีละตอนนี้ต้องเต็มๆแล้วนะฮะก็อเอเขาก็เป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วมีกําลังใจอยู่แล้วนะครับก็ดีคนระับพี่หนุ่มคะสำหรับในงานคอนเสิร์ตมีเพื่อนศิลปินที่จะมาเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงไหมคะสำหรับเพื่นี้จริงก็มีนะแต่ว่า พี่หนุ่มก็ต้องไม่รู้ไม่กล้ารับปากว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่าเพราะที่เห็นที่เห็นในภาพาในโปสเตอร์เนี่ยเยอะมากจนตอนนี้เราให้ศิลปินเนี่ยขึ้นคนละสองเพลงคนละสองเพลงเนี่ยที่พี่หนุ่มบอกให้นักดนตรีไปซ้อมนี่ก็ <c oughs> <c oughs> โอ้โหหลายสิเพลงจะร้อยเอาอตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าศิลปินเพื่อนๆที่พอได้ข่าวพี่เมฆเนี่ยทุกคนก็ด้วยความรักะนะอยากจะมาร่วมงานแล้วพอมาร่วมงานเนี่ยจะไม่ให้เขาขึ้นก เขาก็ศิลปินนะเราก็รู้สึกเกรงใจแต่ว่ากลัวไม่มีพื้นที่แล้วก็กลายเป็นว่าคนที่เขาตอบรับมาก่อนทีแรกเนี่ยก็จะลําบากว่าต้องมารอมั่งหรือเลดเวลาเขาหรืออะไรเงี้ยพี่ก็กังวลเรื่องนี้ก็เลยยังไม่กล้าใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมนอกจากวันงานจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราดูหน้างานนะครับแต่ว่าคือศิลปินที่มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกคนมาด้วยใจไม่มีค่าตัวเพราะนั้นเนี่ยทุกคนมีงาน นะครับบางทีมาจากต่างจังหวัดถ่ายละครเสร็จเดี๋ยวผมรีบไปพี่เราก็ต้องรีบจัดคิวนะจัดว่าเฮ้ยเขาจะมาถึงกี่โมงรถทะเบียนอะไรมากี่คนพู้ติดตามกี่คนขึ้นได้กี่โมงก็พยายามจัดตารางซึ่งทุกคนเวลาไม่เหมือนกันบางคนมาได้เร็วบางคนมาได้ช้าบางคนอยากขึ้นก่อนบางคนอยากขึ้นทีหลังโอ้โหก็โอ้โหไม่แม้คือประมาณสัก40ชีวิต บวกลบบวกลบมันจะมีมันจะมีเพิ่มนะพี่ว่ามีมีแต่จะบวกมากขึ้นน,นะครับก็โต,นนไไต๊ะนี้เต็มหมดแล้วนะครับโต๊ะเต็มหมดแล้วเพราะว่าโต๊ะนี้เรามีจํานวนจํากัดจริงๆเพราะว่า,า,าทางโรงเบียก็ต้องกําหนดมาเพราะว่าเราต้องมีโปรแกร,รมเรื่องของการทําอาหาร<ม>นะครับเรื่องนูน้นเรื่องนี้ก็จะมีกําหนดแต่ว่าจริงๆอ่ะปริมาณของคนที่โรงเบียเนี่ย<ม>ก็เข้าได้อยู่แล้วทุกคนนะครับแฟนคลับหรือว่าคนที่อยากจะมาร่วมงานเนี่ยก็ มาหน้างานก็จ่าย300บาทเข้ามานะครับจ่ายค่าเข้า300แล้วก็เข้ามาดูได้เลยนะครับก็ก็ก็โทโรงเบียร์เนี่ยรับรองได้เยอะละพี่ว่านะฮะเพราะใหญ่มากโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเรียบด่วนในกมยรามินทรานะครับแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีฟุตบอลไทยนะก็มีฟุตบอลไทยก็หลายคนก็บอกว่าพี่ผมดูบอลได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมมาเอาเหอะจะมาตอนไหนก็มาหรือว่าหรือว่าเราจะมานั่งดูที่โรงเบียร์ก็ได้นะก็ดูผ่าน ไลฟ์ like, ผ่านอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ก็ก,ก็ก็เรียกว่าหลายก็ like, คือตอนที่เราจองอะตอนที่เราจองโรงเบียร์แล้วก็นัดหมายกันเราก็มไม่รู้ว่าวันนี้จะมีบ bon อลไทยนะครับแต่ว่าในเ,เมื่อมันชนกันก็ไม่เป็นไรแต่ทุกคนที่เขาอยากมาหรือว่าแฟนคลับที่เขามาเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะมาอยู่แล้วนะฮะคนที่เขาไปดู bon, บอลเขาบอกว่าเขาไปดูบอลก่อนแล้ว,ลวเดี๋ยวมาหรือบางทีบัตรบอลมันก็เต็มแล้วมันดูไม่ได้ก็มานั่งดูไลฟ์สด อ่านมือถืออะไรก็ว่าไปที่ที่โรงเบียร์นะครับพี่หนุ่มค่ะไปมีประเด็นค่ะในเรื่องของอาจารย์ไพศาลหลังจากการเสียชีวิตคือของพี่เมฆมันก็จะมีฟีดแบ็กทั้งบวกแล้วก็ลบไปถึงตัวอาจารย์ไพศาลด้วยนี่พี่หนุ่มอยากพูดอะไรในข้าพี่หนุ่มก็ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับก็คือจริงๆอ่ะพี่หนุ่มคิดว่าทุกคนเนี่ยก็ทําเต็มที่ให้พี่เมฆนะแม้แต่ตัวพี่หนุ่มเองหรืออาจารย์ไพศาลท่านก็พยายามที่จะทําให้เต็มที่ตามกํากลังความสามารถของท่านแล้ว แล้วกเ็เรียกว่าอะไรอะ่ะเงินทองท่านก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรคือเขาก็ช่วยคนแบบนี้มา40ปีแล้วนะเราก็พยายามบอกคนดูพี่หนุ่มก็บอกคนดูทุกครั้งแหละว่าเฮ้ยเราเราเราทดลองไปด้วยกันนะนี่เราเรียนรู้ไปด้วยกันพี่หนุ่มก็ไม่มีความรู้พอจะบอกได้ว่าชีวิตมนุษย์เราการเวียนว่ายตายเกิดเป็นยังไงคนเราชาตินี้ชาติที่แล้วเป็นยังไงพี่ไม่มีความรู้พอที่จะบอกได้พี่ก็จะ อ,อยากให้คนดู FC หนุ่มของพันธ์วิเชียวเ,ยเรียนรู้ไปด้วยกันตอนนี้หายหรือเปล่าไม่รู้แต่เนี่ยมันเป็นการทำอะไรที่แบบอย่างน้อยเนี่ยสร้างกำลังใจสร้างเขาเรียกอะไรอะทำบุญโหสิกรรมไปขอโหสิกรรมทำบุญไหว้พระนะกวดน้ำทำสังฆทานไปทาสีวัดโบสถ์ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วเงินทองก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องกินยา เหมือนทุกครั้งที่เวลาพี่เมฆจะลองการรักษาใหม่ๆที่ไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์นะแต่ทางวิทยาศาสตร์เราก็ทําควบคู่ก็คือสิ่งที่อาจารย์ประวิทย์อัศวานนท์ยาเยิงต่างๆก็ยังทําควบคู่ตลอดแต่ก่อนหน้านี้ที่ท,ที่ที่เขาทดลองอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่ทางคุณหมอเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องของการกินการฉีดการทาการวุ่นวายไปหมดแต่นี้มันไม่มีอย่างนั้นซึ่งอะไรที่มันเอาเข้าไปในร่างกายไม่มีพี่ก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ปลอดภยัย นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เสริมสร้างกําลังใจเพื่อความสบายใจทุกคนก็ทําหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับแล้วก็แล้วก็ก็อย่างที่บอกก็คือผมก็ทําหน้าที่ของผมได้ดีที่สุดนะ <c oughs> ก็ยังดีใจว่ากลับมาเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกดีอยู่แป๊บหนึ่งนะ <c oughs> ดูเขาวิ่งลงไปกลางแดดเฮ้ยเจอแดดล <c oughs> <c oughs> แล้วเว้ยก็รู้สึกโอ้ดีใจรู้สึกดีใจแต่พอหลังอย่างนั้นไม่นานะนะไม่กี่อาทิตย์แกก็สุด ด้วยอาการอะไรก็ไม่ทราบตัวหลังก็กระทนหนันเหลือเกินนะพี่ก็ก็ก็เรียกว่าทําใจไม่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็ทําหน้าที่ดีที่สุดแล้วอย่าอย่ามีดรามา่าอย่าไปอะไรกันเลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็พยายามทําให้พี่เมฆด้วยด้วยใจทั้งนั้นนะ่ย mm hmm. ทุกฝ่ายนะครับแม้แต่ที่ผ่านมาที่ที่ส่งความช่วยเหลือมาจริงเยอะมากเลยนะเป็นพันดีกว่าเนี่ย mm hmm. นะไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือแค่ เรื่องเดียวนะที่ส่งเข้ามาเยอะมากเลยแล้วบางทีพอพี่พี่ไม่ได้ปฏิเสธแต่พี่ไม่ได้ตอบรับอะไรเข้าไปเนี่ยก็โกรธนะว่าใหญ่เลยด่าว่าก็มออีไม่เชื่อผมเนี่ยเห็นไหมอ่ะไ,ไม่ตายแล้วไม่มีใครอยากให้เขาตายหรอกครับทุกคนก็อยากให้เขาหายหมดแหละเนะอยากให้เขาอันนั้นก็อยู่ที่ต้องต้องเคารพก,การตัดสินใจของผู้ป่วยว่าเขาจะเลือกแบบไหนคือเขาทดลองมาแล้วแล้วเขาก็เคยพลาดโอ้โหเห่อขึ้นเกือบตายมาก็หลายรอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะกลัวอะไรที่จะเอาเข้าไปในร่างกายนะเพราะฉะนั้นเขาก,เขาก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกวิธีของเขาสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วมันมันเป็นเรื่องของโรคอ่ะที่รักษาไม่หายซึ่งซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ทายัางไงคือพี่แม่เนี่ยเขาเป็นเหมือนโรลเลอร์โคสเตอร์แหละมันอาการเขาเนี่ยมันดีเดี๋ยวก็ไม่ดีมันดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็เนยวันอย่างเงี้ยหลายเที่ยวถ้าเราสังเกตนะพี่ก็ได้มีโอกาสย้อนกลับไปดูภาพจากสื่อนี่แหละ ที่เราเห็นเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาพอเราดูเรื่องวินัยกายบุตรเดี๋ยวคลิปนู้นคลิปนี้ก็โผล่ขึ้นมาเฮ้เราก็โอ้ยเออช่วงนี้ดีว่ะพูดจาแบบเหมือนจะหายแล้วอะเอาแป๊บเดียวกลับไปหลักอีกแล้วนี่มันคืออะไรกันนะครับแต่จริงก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเรื่องตุ่มเนี่ยเหมือนหายนะคือโรคที่เขาเป็นอยู่ไอ้ตุ่มน้ําพองเนี่ยคือลดยาแล้วตุ่มก็ไม่ขึ้นปกติพอลดยาลงมาเนี่ยไม่มีอะไรไปคุมอะมันจะระเบิดออกมาเลย ระเบิดแบบพุพองเต็มตัวแต่นี่หลังสุดเนี่ยเขาไม่ขึ้นเลยตุ่มเนี่ยแทบจะไม่ขึ้นแล้วอะแล้วยาก็ทานน้อยมากแต่เขามาความดันตกแล้วก็ขาดเลือดแล้วพี่พพี่ไม่แน่ใจอาจจะเสียชีวิตด้วยการติดเชื้อในกระแสะเลือดหรือเปล่าเพราะว่าเขาไปฝันใช่ไหมถ้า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 เราได้ยินจากที่คุณเอเล่าแล้วก็ลูกขาจนไม่เหลือผิวหนังเลยอะ ซึ่งพอเขากินสเตียรอยมาตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ยผิวหนังเขาบางมากคือเขาจะไม่เหมือนหนังเหมือนคนเราอย่างเนี้ยมันบางมากเลยจริงจริงนะบางแบบเกานิดเดียวอะ่ะถลอกเพราะนั้นพอเขาถูแรงๆจนจนมันล่อไปหมดเลยนะมันก็เลยแบบยากแล้วแล้วแล้วเราก็เหมือนแบบแบบก็เลยแบบซุดควบเลยนะครับขาดเกลือแร่ขาดเลือดขาดอะไรแล้วก็ทำให้แบบ เนี่ยหัวใจหยุดเต้นในที่สุดนะครับก็ก็ไม่เป็นไรหลกก็ก็ก็เอาละครับทุกคนก็ก็พยายามเต็มที่ลนะก็วันนี้เราก็มาส่งเขาเป็นครั้งสุดท้ายก็ก็เราก็ได้เห็นเลยว,ว่าเนี่ยคนรักเขามากแค่ไหนนะคนที่ไม่ได้บางทีไม่ได้เป็นครอบครัวไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทแต่ก็ส่งความช่วยเหลือผ่านพี่หนุ่มมาก็ต้องเยอะตั้งเยะเลยก็น่าชื่นใจแทนเขามากเลยบางคนไม่รู้จักกับพี่เมฆเลยรู้จักกับพี่หนุ่มเนะี่ย บอกส่งไปช่วยเมฆเลยนะโอ้ช่วยกันมาเยอะแยะมากมายก็น่าดีใจเขาว่าวินัยไกรบุตรเป็นคนที่คนรักนะครับแล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ดีนะเวลาทำงานร่วมกับใครก็ทุกคนก็ชื่นชมนะวินัยสมชื่อ,อ <laughs> วินัยจริงๆตอนหลังเปลี่ยนเป็นหัศนาย <laughs> <laughs> ไม่ชินเรียกวินัยตลอด พ,พี่เม่จับไปเราได้คุยกับอาจารย์ไทรุยท่านว่ายังไงบ้างก,ก็โทรไปไคุยตั้งแต่ก่อนพี่เมฆเสียแบบไม่กี่นาทีเองพี่ก็โทรหาเา้าโทรไปหาแล้วเ,เจอพี่จอยบอกพี่จอยไหนดูให้หน่อยสิปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าโอ้เหมือนจะหมดบุญอนะไรแล้วก็เอาเอารีบทำเท,ท่าที่ทําได้ไปปล่อยปลาไปทําบุญแล้วก็นึกถึงเขานะอะไรอย่างเงี้ยก็รีบทํากันนะ แร้น้องสาวเขาก็ไปทําไปจัดการแล้วหลังจากเสียพี่ก็ไม่ได้โทรหาพี่ก็ดูที่นักข่าวไปสัมภาษณ์นะไปสัมภาษณ์แล้วก็ที่อาจารย์ไปสารบอกว่าไปเจอเมฆวินัยข้างบนนู่นนี่นั่นนะ่ะก,ก็ก็ยังก็ยังนั่งดูแกอยู่แต่ไม่ได้คุยแกไรนะครับเพราะว่าอาจารย์ไปสารก็ปิดมือถือเพราะว่าหลังๆเนี่ยคนไปหาแกเยอะมือถือส่วนตัวนี้แกจะปิดพี่หนุ่มก็ติดต่อกันไม่ได้เรากต้องติดต่อผ่านพี่จอยก็จะเป็นแบบ เลขาผู้ช่วยเขานะครับอยาง่เาบอกว่าพี่เมฆมหาเราพี่เมฆอยู่ในสภาพคือปกติรอเราผิวพันดีเรารู้สึกยังไงก็เราก็รู้สึกดีเราก็รู้สึกดีว่าเขาสบายเขาไปสบายอย่างน้อยเขาก็จะสบายกว่าอยู่นะแล้วก็ได้ยินที่เขาพูดอาจารย์ไพศาลว่าอะไรนะรู้งี้มาทั้งนานแล้วของพี่ของนุมเองพี่เมฆได้ รู้สึกบ้างไหมครับวามาหาหรืออะไรังไม่มีไม่มีคือเขาไปหาทุกคนนะเท่าที่ฟังข่าวดูไม่มาเขาไม่มาม่มัว่มเขา่าเไม่มาเขาไม่มาเขา่าเขาไ่าเขไม่มาเ่มาเขาไมาเข่าเข้่ารู้ไ่มาเขาไ่เาไม่มาเวาไมมาเขามมาก็ไมมามาเาไมาเขาไนกาเวาไาเขาคมมาเขาไมมาเงมมาเขาไมมาเขาาเามมาเขามมาเขามมาางมมาเไม่เามาเาไาาไาเามาเขาาเามข จจริงที่นหนุ่มอยากให้เขามาลเาเราไหมครับหรือว่าไม่หะครับมันมันรู้สึกได้ด้วยใจอยู่แล้วนะครับว่าว่าเอาเป็นห่วงกันแหละแต่ว่า,าเขาเรียกอะไรอะ่ะก็อยากให้เขาไปสบายที่สุดไปดีโดยไม่ต้องห่วงคือตามความเชื่อของคนพุทธเน่เราก็คงคิดแหละว่าความเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องเรื่องลูกนะคนที่มีลูกแล้วลูกเขาก็ยังเล็กอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงเป็นห่วงกังวลตรงนั้นแล้วก็ไม่ไปไหนสมมุตินะถ้าจะเป็นความเชื่อทางพุทธถ้าเป็นดวงวิญญาณที่เพิ่งเสียชีวิตเนี่ยก็จะบนเวียนแบบดูลูกอยู่บ้านมา่องู่นี่นั่นแต่ว่า <c oughs> เราก็จะพยายามบอกกับเขาเสมอแหละที่ผ่านมาหลังจากที่เขาตายไปหลายวานันพี่ก็พูดทุกวนันคําเดิมไม่ต้องเป็นห่วงนะทําดีที่สุดแล้วที่เมฆไปให้สบายหลับให้สบายเลยไม่ต้องกังวลเลยทางนี้อะไรอย่างเนี้ย เขาจะได้สบายไม่งั้นจะกังวลว,วิตกอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันเรื่องตรงนี้มันจบไปแล้วนะมันมันมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมัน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 เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วตั้งสติเราก็ทําหน้าที่ให้ดีที่สุดเรามีหน้าที่อะไรก็ทำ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 งานไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้ไม่เครียดนะเมือ่อยเมือ่อย <laughs> <laughs>